สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันพฤหัสนะฮะ สามสิบ สิงหาคมสำหรับราคาทองคำเมื่อคืนนี้ก็มีแรงขายกลับออกมานะฮะแต่ว่าคงต้องเรียนว่าจริงๆแล้วตอนนี้ยังไม่ได้มีประเด็นอะไรใหม่นะฮะตลาดก็คงยังไปรอเรื่องของเอ่อคำแถลงของเบอร์นันเก้ในวันศุกร์แล้วก็เรื่องของการประชุมเฟดในเดือนถัดไปรวมทั้งเรื่องของการประชุม อี ซี บี ตอนนี้เนี่ยราคาทองคำก็เลยเป็นการแกว่งตัวขึ้นลงอยู่ในกรอบแนวรับแล้วก็แนวต้านในทางเทคนิคนะฮะโดยที่มีรายงานข่าวชิ้นนั้นบ้างชิ้นนี้บ้างที่กลับเข้ามากระทบต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองแต่ว่าภาพรวมการเคลื่อนไหวเนี่ยก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะยังเป็นช่วงในการปรับฐานระยะสั้นลงมาเท่านั้นปิดตลาดเมื่อวานนี้นะฮะสำหรับราคาทองคำ ลดลงมาจากระดับปิดของวันอังคารเนี่ยประมาณสักสิบเหรียญนะครับปิดตลาด หนึ่งพันหกร้อย ห้าสิบห้า เหรียญส่วนราคาโลหะเงินนี่หายไปสิบสี่เซนต์นะฮะปิดตลาดสามสิบเหรียญกับอีกเจ็ดสิบสามเซนต์ ตลาดหุ้นในสหรัฐแล้วก็ในเอเชียในบ้านเราด้วยเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยปรับฐานนะฮะเมื่อวานนี้บ้านเราก็ปรับฐานลงมาพอสมควรก็คิดว่าน่าจะเป็นการตอบรับจากเรื่องของรายงานตัวเลขการส่งออกด้วยนะฮะแล้วก็เป็นความไม่มั่นใจจากเรื่องของ การออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากสหรัฐนะครับก็เมื่อวานนี้เนี่ยราคาทองคำก็ปรับฐานลงมาจากประเด็นนี้ด้วยเหมือนกันเพราะว่ามีการไป ประเมินมีการไปทำแบบสอบถามจากบรรดานักเศรษฐศาสตร์ในสหรัฐเนี่ยปรากฏว่า ในผลสำรวจที่ออกมาเนี่ยนักเศรษฐศาสตร์หลายท่านโดยส่วนใหญ่แล้วกันนะครับเขามีมุมมองว่า ประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือเบนเบอร์นันเก้เนี่ยคงจะยังไม่ได้มีการส่งสัญญาณที่ชัดเจนเกี่ยวกับการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในการแสดงสุนทรพจน์ในช่วงกลางคืนของวันศุกร์นี้นะฮะทั้งด้วยเหตุผลทั้งเรื่องของการเมืองด้วยทั้งเรื่องเหตุผลของ การดำเนินนโยบายที่มันถูกเริ่มมองว่าอาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยตรงนี้เองเนี่ยก็เลยทำให้มุมมองของนักเศรษฐศาสตร์ออกมาในลักษณะที่แตกต่างไปจากสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยถ้าจำได้ราคาทองเนี่ยปรับตัวขึ้นมาผมก็จะประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับจากเรื่องของมุมมองของบรรดานักวิเคราะห์นักเศรษฐศาสตร์ต่างๆที่เขามองว่ามีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงที่เบอร์นันเก้เนี่ยจะส่งสัญญาณเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจในการแถลงในช่วงกลางคืนของวันศุกร์นี้แต่พอมุมมองกลับออกมาจากการประเมินนะครับเริ่มปรับเปลี่ยนไปว่ามีความเป็นไปได้ที่น้อยลงเนี่ยก็เลยทำให้ มีแรงขายกลับออกมาในตัวทองคำนะฮะราคาก็เลยปรับฐานลงมาแต่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะเพียงทองคำนะทั้งน้ำมันทั้งตลาดหุ้นเนี่ยก็ปรับฐานลงมาเหมือนกันเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยระดับราคาก็ไล่ตัวขึ้นไปจากเรื่องของการเก็งกำไรจากประเด็นนี้นะครับส่วนประเด็นอื่นๆเนี่ยเมื่อคืนนี้ก็มี รายงานตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอย่างที่เรียนไปเมื่อวานนี้นะครับคือเอ่อเรื่องของยอดขายบ้านกับ จี ดี พี แล้วก็มีเรื่องของ Beige Book นะครับยอดขายบ้านของสหรัฐกรกฎาคมก็ออกมาดีกว่าที่คาดนะครับแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรมาก จี ดี พี ของสหรัฐไตรมาสที่สองการประเมินครั้งที่สองครั้งนี้เนี่ยปรากฏว่าขยายตัวขึ้น หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปตามที่ตลาดประเมินเอาไว้ประเมินครั้งที่ครั้งที่แล้วเนี่ยประมาณสักเดือนกรกฎาคมเนี่ยประเมินว่าไตรมาสสองขยายตัวขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่าก็ออกมา หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปตามที่ประเมินเอาไว้นะครับก็ไม่ได้มีผลอะไรส่วน รายงานผลสำรวจภาวะเศรษฐกิจของเฟดในเขตต่างๆหรือว่าที่เขาเรียกกันว่า Beige Book เนี่ยฮะก็ปรากฏว่าเขาก็มองว่าภาพรวมเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยยังอยู่ยังเป็นลักษณะของการขยายตัวได้อยู่เพียงแต่ว่าในภาคการผลิตเนี่ยมันก็ยังดูจะอ่อนแรงตรงนี้เองเนี่ยมันก็เลยเป็นสัญญาณที่ ออกมากลางๆซะมากกว่านะฮะตลาดก็เลยยังคาดหวังได้ว่าอาจจะยังมีเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจได้อยู่ จี ดี พี หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ยังต่ำนะครับมันยังไม่ได้ถือว่าสูงมากเพราะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของ คิว อี มันก็ยังมีความเป็นไปได้ยังเป็นประเด็นที่ตลาดนำมาใช้เก็งกำไรได้อยู่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็คงต้องไปรอเรื่องเอ่อรอในการประชุมของเฟดในเดือนกันยายนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในในการกล่าวสุนทรพจน์ในคืนวันพรุ่งนี้เนี่ยเบอร์นันเก้เขาก็คงจะแถลงออกมาลักษณะที่ไม่ปิดโอกาสแล้วก็ยังไม่มีสัญญาที่ชัดเจนนะฮะก็คงยังเป็นการส่งสัญญาผมคิดว่าเขาน่าจะพูดออกมากลางๆนะฮะว่าเฟดเนี่ยพร้อมที่จะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจถ้าหากว่ามีความจำเป็นเศรษฐกิจสหรัฐยังมีแนวโน้มที่จะชะลอตัวตามภาวะเศรษฐกิจยุโรปก็เป็นไปตามที่เขาเคยพูดพูดมาในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาตามสไตล์ของเขานั่นแหละแต่ผมเข้าใจว่า คืนนี้คืนพรุ่งนี้เนี่ยเบอร์นันเก้อาจจะเริ่มเครียดแล้วนะฮะว่าทั่วโลกก็จับตามองพอสมควรแล้วฉันจะพูดลักษณะไหนดีถ้าพูดออกมาบวกมากๆเหมือนตอนที่เขาเข้ามาเป็นประธานเฟดสมัยครั้งแรกเลยเนี่ยเขาพูดบวกชัดเจนเลยตลาดก็ตีความกันไปตลาดหุ้นตลาดน้ำมันตลาดทองทุกอย่างดีดตัวขึ้นไปแรงรับข่าวเลยนะฮะแล้วก็มันก็มีเสียงติติงเข้ามาพอสมควรแล้วหลังจากนั้นเบอร์นันเก้เองเขาก็เริ่มปรับท่าทีนะฮะไม่มีการส่งสัญญาณที่ชัดเจนและหลังจากนั้นมาแล้วเบอร์นันเก้พูดอะไรออกมาเนี่ย ฟังแล้วออกมากลางๆเสียแทบทุกอย่างเลยนะเพราะงั้นพรุ่งนี้เนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่จะออกมาลักษณะนั้นราคาทองคำเนี่ยถ้าหากว่าไม่มีการพูดถึงเรื่องของการทำ คิว อี เนี่ยก็แน่นอนว่าอาจจะมีแรงขายกลับออกมานะฮะแต่ผมยังเรียนเหมือนเดิมนะว่ามันยังมีประเด็นให้เอามาใช้เก็งกำไรได้อยู่เดือนหน้ามีทั้งประชุมเฟดมีประชุม อี ซี บี มีเรื่องของการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญของเยอรมันเกี่ยวกับการอนุมัติจัดตั้งกองทุนช่วยเหลือยุโรปตัว อี เอส เอ็ม เนี่ยก็ยังมีประเด็นรออยู่นะฮะในยุโรปตอนนี้เองเนี่ยมันมีหลายหลายประเด็นที่เขาเริ่มพูดคุยกันนะครับเรื่องของ การจัดตั้งกองทุนเรื่องของการเข้าไปซื้อพันธบัตรต่างๆเนี่ยก็เริ่มมีประเด็นหลายๆประเด็นเกิดขึ้นแต่ว่าไอการจัดตั้งกองทุนต่างๆท้ายที่สุดแล้วมันก็ต้องไปรอว่าศาลเยอรมันท่านจะวินิจฉัยยังไงนะครับถ้าหากว่าไม่สามารถจัดตั้งกองทุนได้ ถ้าหากว่าเยอรมันไม่สามารถส่งเงินเข้าสู่กองทุนได้ทุกอย่างก็เป็นอันจบลงแต่ผมคิดว่าคงไม่เป็นลักษณะนั้นนะครับเพราะลักษณะของศาลรัฐธรรมนูญจริงเราต้องยอมรับนะว่าเราไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องของกฎหมายในต่างประเทศแต่ว่าลักษณะของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยอาจจะดูบริบทของสังคมด้วยเพราะฉะนั้นก็คิดว่าน่าจะอนุมัตินะครับแล้วก็น่าจะเป็นข่าวดีเพราะงั้นท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าผลจะออกมายังไงแต่ว่ามันยังมีประเด็นให้เล่นมีประเด็นให้เก็งกำไรอยู่เพราะนั้นเรียนว่าถ้าราคาทองปรับฐานลงมาเนี่ยก็คงยังจะมีแรงซื้อเก็งกำไรกลับเข้ามาราคาก็น่าจะดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับภาพเทคนิคของราคาทองคำเนี่ยยังอยู่ในช่วงของการปรับฐานนะฮะราคาเนี่ยทะลุผ่านแนวต้านขึ้นมาได้แล้วก็ขึ้นมาเหนื หนึ่งหกเจ็ดศูนย์ หนึ่งหกเจ็ดห้า นะจุดสูงสุดเนี่ยจากสัปดาห์ที่แล้วขึ้นมาอย่างที่เรียนไปประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ยังมีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นไปต่อเพียงแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเทคนิคยังเป็นเพียงการปรับฐานลงมานะเพราะว่ายังไม่ได้หลุดลงไปต่ำกว่าแนวรับสำคัญนะครับแนวรับหลักๆของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ก็นู่นละฮะห่างจากตรงนี้อีกประมาณเกือบเกือบสี่สิบเอ่อ ห่างจากตรงนี้ประมาณสักสี่สิบเหรียญนะครับเพราะงั้นแล้วเนี่ยถ้าราคาจะปรับฐานลงมาเนี่ยก็ยังเป็นจังหวะในการกลับเข้าไปทยอยซื้อนะครับแต่ผมเรียนว่าราคาคงไม่ได้ปรับฐานลงไปถึงแนวรับตรงนั้นเลยซะทีเดียวนะก็คงยังเป็นการขายทำกำไรกลับออกมาแล้วอาจจะเริ่มมีการดีดตัวกลับอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยราคาทองก็ปรับฐานลงมาใกล้ๆแนวรับที่สองของเมื่อวานนี้ประมาณสักหนึ่งหกห้าศูนย์นะฮะหนึ่งหกสี่ห้า หนึ่งหกห้าศูนย์เนี่ยลงมาใกล้ๆแล้วก็เริ่มทรงตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คงยังจะมีแรงซื้อเก็งกำไรกลับเข้ามาเป็นระยะระยะนะครับการเก็งกำไรในตัวทองคำในตอนนี้เนี่ยเรียนว่า ถ้าราคาปรับฐานกลับลงมาเนี่ยก็ยังเป็นจังหวะในการเข้าไปซื้อเก็งกำไรการดีดตัวกลับนะฮะแต่ว่าดีดตัวขึ้นไปเนี่ยคงยังไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไม่ไกลเพราะว่ามีประเด็นหลักรอให้ติดตามกันอยู่ในช่วงกลางคืนของวันพรุ่งนี้นะฮะเพราะงั้นเก็งกำไรในช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็นการเก็งกำไรในระยะสั้นเท่านั้นนะครับแนวรับยังอยู่ที่เดิมนะฮะหนึ่งหกห้าศูนย์สำหรับทองคำนะครับแล้วก็ stop loss อยู่ที่ประมาณสักหนึ่งหกสี่ศูนย์ถ้าต่ำกว่าตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะไหลลงไปแรงอาจจะลงไปสัก หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ก็คิดว่าถ้าไปถึงตรงนั้นจริงๆเนี่ยน่าจะเริ่มมีการดีดตัวกลับเพียงแต่ว่าราคาทองเนี่ยอย่างที่เรียนไว้แล้วคือเทคนิคเนี่ยมันยังอยู่ในช่วงฟื้นตัวอยู่มีมีการปรับฐานระยะสั้นสลับออกมาเพราะนั้นเนี่ยช่วงที่ราคาปรับฐานเนี่ยอาจจะใช้วิธีการเข้าไปทยอยสะสมฝั่งซื้อโดยใช้ตัว mini gold ก็ได้เพราะว่าตัว Gold Future เนี่ยมันน้ำหนักทองห้าสิบบาทถ้าใช้ mini gold เนี่ยมันเป็นแค่สิบบาทก็ทยอยซื้อที่แนวรับเป็นจุดๆเป็นระดับไปเท่านั้นเองนะครับก็ซื้อถัวเฉลี่ยลงมาแล้วเดี๋ยวราคาก็น่าจะเริ่มดีดตัวกลับขึ้นมาได้ส่วนราคาโลหะเงินนะฮะก็ยังมองว่าน่าจะอยู่ในกรอบระหว่างสามสิบเหรียญห้าสิบจนถึงสามสิบเอ็ดเหรียญอยู่นะฮะ เมื่อวานนี้ปรับฐานลงมาแต่ไม่ถึงแนวรับนะฮะแล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นมาได้ก่อนทองคำเนี่ยก็ลงมาใกล้ๆหนึ่งหกห้าศูนย์แล้วก็ดีดตัวกลับโลหะเงินก็เหมือนกันนะฮะลงมาแต่ว่าไม่ถึงแนวรับนะฮะลงมาสักสามสิบเหรียญเจ็ดสิบแล้วก็เริ่มดีดตัวกลับวันนี้ก็ยังมองว่ายังอยู่ในกรอบเดิมอยู่นะครับลงมาใกล้ๆสามสิบเหรียญสามสิบ สามสิบเหรียญห้าสิบเนี่ยสามารถทยอยซื้อได้นะครับแล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นไปก็ปิดสถานะลดความเสี่ยงนะครับ stop loss สำหรับการเก็งกำไรฝั่งซื้อในตัวโลหะเงินเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักยี่สิบเก้าเหรียญเจ็ดสิบจนถึงสามสิบเหรียญนะฮะสำหรับวันนี้มีเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้พบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ